สวัสดีค่ะ นาง JO1 Official นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วัดโจยมนินทร์นะคะ และก็สวัสดีค่ะ ศิลปินสุโขสุคนเด้อจ้า ในทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่อีดาน้อย อุ๋งอิงรัตนพร สวัสดีค่ะ ข่าวด่วนค่ะทุกคน แล้วก็งานเข้าพ่อโจกับไอพ่อโจกับน้องอุ๋งอิงค่ะทุกคนเนาะ หลังจากที่ถ่ายถ่ายรายการตีสิบเสร็จนะคะ ทุกคนออกมาปุ๊บก็มีรายการอีกหนึ่งรายการค่ะ ทุกคนคุยแซบโซค่ะเนาะติดต่อเข้ามานะคะเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ ให้ไปถ่ายรายการนะคะ นี่เป็นครั้งที่สองเลยนะคะ ทุกคนใครเคยดูไหมคะ นี่นางเคยดูแล้วนะคะ ตอนที่ไปออกครั้งแรกนะคะ ทุกคนโอ้โห สนุกสนานมากๆเลยนี่นะคะ จากนั้นมาเนาะก็เขาเรียกว่า ก็ติดต่อเข้ามาอีกให้ไปครั้งที่สองเลยนะคะ ทุกคนนี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ ทุกคนเขาเรียกว่าพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีค่ะ ทุกคนเนาะไม่ว่าจะหยิบไม่ว่าจะจับอะไรก็ปัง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 เฮงเฮงเฮงด้วยด้วยด้วยทั้งนั้นค่ะอ่าจากอีสานอ่าเขาเรียกว่าจากอีดาหน่อยของเฮานะคะ ทุกคนเนาะไม่ว่าจะหยิบไม่ว่าจะจับอะไรนะคะ ทุกคนนี่มีบุญบารมีมากๆเพราะว่าอีดาหน่อยของเฮาเนาะมักทำบุญทำทานนะคะ ทุกคนเนาะคราวนี้ก็เหมือนว่าผลบุญนะคะ ส่งให้อีดาหน่อยของเฮานะคะเนาะรวยรวยเฮงเฮงปังปังยิ่งที่สำคัญนะคะ มีพ่อนะคะเนาะที่คอยเขาเรียกว่าอุ้มชูนะคะ หนุนอยู่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทุกคนเนาะบอสโจนี่นะคะเนาะก็เป็นผู้บริหารแล้วก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นผู้บริหารเป็นพ่อนะคะเนาะที่แบบอ่าเขาเรียกว่า ไอ้สุดยอดสุดยอดของผู้นำนะคะ ทุกคนเนาะสุดยอดของผู้นำทีมงาน สุดยอดของอ่าเจ้านายหรือว่าบอสนะคะเนาะทุกคนอย่าลืมนะคะ ทุกคนเนาะอ่าช่วยๆกันนะคะเนาะอ่าและที่สำคัญนะคะ ทุกคนเนาะสองพ่อลูกนี้เป็นคู่อ่าเป็นพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีนะคะ ทุกคนไม่ว่าเขาจะหยิบเขาจะจับอะไรนะคะ ทุกคนก็เฮงเฮงปังปังทั้งนั้นเลย และที่สำคัญทุกคนอย่าลืมนะคะเนาะอ่ายี่สิบสองนี้นะคะเนาะ The Series อี พี ที่สองกำลังจะออกมาแล้วโอ้ยเบิ่งอีหลาหน่อยช็อตเดียวนะคะ ทุกคนเบิ่งมาสิบเทื่อเลยจ้ะ <laughs> และที่สำคัญนะคะสามสิบเอ็ดนะคะ ทุกคนสามสิบเอ็ดนี้นะคะเนาะอ่าเปิดวงนะคะเนาะเปิดวงอ่า ลำเพลินโชว์นะคะวงที่สองอย่าลืมนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ถ้าใครไม่มีเวลาไปก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนไม่มีไม่มีเวลาไปก็เข้ากลุ่มปิดได้นะคะ บัตรแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเองค่ะ ทุกคนอย่าลืมนะคะเนาะไปให้กำลังใจแวะเวียนให้กำลังใจกันได้เนาะอย่างนางเองถ้าไม่ได้ไปก็กะว่าจะ ซื้อบัตรแต่คิดว่าจะไปค่ะจะไปนะสามสิบเอ็ดนี้ค่ะเนาะเปิดวงครั้งแรกเนาะของวงสองนะคะโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ทุกคนเนาะไฟแสงสีโอ้โหเสียงนี่สุดยอดจริงๆนะ ส่วนอ่าอย่าลืมนะคะสำหรับใครนะคะนี่วันที่ยี่สิบสี่นี่นะคะอีก สองสาม วันข้างหน้าเลยนะคะเนาะเรียนโซเชียลด้วยมือถือเครื่องเดียวก็หาเงินได้นะคะทุกคนบอสโจนี่นะไอสอนนี่เข้าใจง่ายแล้วก็สุดยอดจริงๆเพราะว่านี่ไปมาแล้วอย่าลืมนะคะทุกคนใกล้จะเต็มแต่อีกนิดเดียวเองนะคะทุกคนนี่ตอนนี้อ่าบอสโจไอเขาเรียกว่าไอเปิดเก้าอี้เพิ่มนะคะทุกคนถ้าสำหรับใครนะที่ยังสนใจอยู่อยากไปเรียนโซเชียลไปได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าจะบอกว่าเงินที่เสียไปคุ้มมากๆค่ะเพราะว่านางได้ไปเรียนมาแล้วในการที่เราเรียนรู้กับผู้รู้นะคะดีกว่าเราทำไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดหมายนะคะทุกคนมีครูมีโค้ชมีอาจารย์ที่คอยสอนเรายังดีกว่าที่เราไปเรื่อยๆเหมือนที่นางเมื่อก่อนไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดหมายจนถึงทุกวันนี้นะคะทุกคนเนาะอ่าก็ได้มีอาจารย์มีอ่าครูมีโค้ชนะอย่างเช่นบอสโจนี่มาสอนถึงรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะเนาะเมื่อมีครูดีก็ให้รีบเรียนนะคะอย่าทำไปเรื่อยๆเหมือนอย่างนางเนาะค่ะขอบคุณมากๆนะคะทุกคนเนาะวันนี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีข่าวข่าวอะไรนะคะจะมาเล่าสู่ฟังอีกนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ